การเริ่มต้น ความรักของเรามันก็เหมือนเป็นการเริ่มต้น ความรักของคุณมันก็เหมือนเป็นการเริ่มต้น ทุกสิ่งทุกอย่างมันเพิ่งเริ่มต้น มันต้องค่อยๆเติบโต ก็เหมือนการรดน้ำต้นไม้ การรดน้ำต้นไม้ ถ้าเราดูแลเอาใจใส่ ค่อยๆปลูก ค่อยๆรดน้ำ มันก็จะเจริญเติบโต ต้นไม้ก็จะเจริญเติบโต ความรักก็เช่นกัน 10เหรียญ ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องได้รับความเอาใจใส่ ก็เหมือนกับ การที่เราพัฒนาอะไรบางอย่าง มันก็ค่อยๆเป็นค่อยไป จนวันหนึ่งมันก็กลายเป็นสิ่งที่เติบโต แต่ว่าเติบโตเนี้ยเราจะรู้สึกภาคภูมิใจ ภาคภูมิใจในความสุข ที่ความสัมพันธ์เนี้ยมันประสบความสำเร็จ ที่ความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นอะไรที่ มีความสุขสมหวัง สิ่งที่ฉันอยากให้เธอเป็น หรือสิ่งที่จักรวาลให้อยากให้เธอเป็น หรือสิ่งที่ความรักควรจะเป็น ก็คือควรเป็นความสุขให้กันและกัน อะไรก็ตามที่มันมีความสุขแล้วเป็นความสุขให้กันและกันน่ะ มันมักจะยืนยาว มันมักจะมั่นคง แล้วมันก็จะเป็นสิ่งที่ เหนี่ยวรั้งหรือยึดเหนี่ยวความสัมพันธ์ให้มันเป็นไปในทิศทางที่ดี 7ไม้เท้านะคะ ความสัมพันธ์เนี้ย มันไม่จำเป็นจะต้องแข็งแกร่งตลอดเวลา ความรักเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องแข่งขันหรือว่าต้องทำเหมือนคู่แข่งกันตลอดเวลา บางทีเราต้องหัดรู้จักยอมกันบ้าง รู้จักให้อภัยกันบ้าง ไม่จำเป็นจะต้องมีกำแพงหรือไม่ต้องเป็นต้องมองว่าคนอีกคนนึงเป็นคู่แข่ง แต่ถ้าเราจะแข็งแกร่งจริงๆ ให้เราแข็งแกร่งที่จะจับมือแล้วก้าวกันไปสู่อุปสรรคต่างๆ หรือฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ ให้แข็งแกร่งไม่ว่าจะมีอุปสรรคใดๆมาทำให้ความสัมพันธ์มีปัญหา แค่นั้นพอ ไม่ต้องไปแข่งขันกันเองอ่ะ แต่แค่จับมือกันให้แน่น แล้วแข่งขันกับอุปสรรคที่มันกำลังจะเข้ามา นี่แหละถึงจะเป็นความรักที่ดี 9เหรียญ และนอกจากนั้นความรักที่ดีหรือความรักของเราเนี่ย ถ้ามันเริ่มมาจากความสุข ความสุขที่เกิดจากตัวเรา เช่นความสุขที่เกิดจากตัวเธอ ความสุขที่เกิดจากตัวฉัน มันก็จะเป็นความรักที่สมบูรณ์น่ะ เมื่อเรารู้จักรักตัวเอง เราก็ย่อมรู้จักรักคนอื่น ไม่ได้มองแค่แบบ แต่การรักตัวเองมันจะต้องไม่เป็นความการรักตัวเองที่เห็นแก่ตัวนะ เราจะต้องรักตัวเองไปในทิศทางที่มัน อยู่ในพื้นที่ที่พอดี และพร้อมที่จะรักคนอื่นได้ด้วยเช่นกัน ฉันว่าความรักความสัมพันธ์เนี้ยในอนาคตมันจะเติบโตได้มากกว่านี้ เติบโตด้วยความสุข เติบโตด้วยความเข้าใจ เติบโตด้วยความเรารู้ว่าเราควรจะรักยังไง โดยไม่ให้เราทุกข์ หรือเราจะรักยังไงไม่ให้มัน แน่นเกินไป แน่นเกินไปในที่นี้หมายถึงจับมือกันแน่นมากเกินไป มันก็จะเจ็บมือ เราต้องหาวิธีจับมือกันยังไงให้มันแน่น แต่มันไม่เจ็บปวด ฉันคิดว่าความสัมพันธ์ของเราเนี่ยมันหาจุดตรงนั้นเจอแล้ว แล้วมันก็จะก้าวต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆ หรือถ้าเรายังหาไม่เจอ เราลองมาหาจุดตรงนั้นสิ แล้วความสัมพันธ์ของเรามันต้องเป็นความสุขแน่นอน แล้วมันก็จะมีแต่สิ่งดีๆ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ฉันเชื่อว่าความสัมพันธ์เนี้ยของเราอ่ะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ดีได้นะ และก็มีความสุขได้ด้วย ที่อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้เลย